หำไหม ตัวเสียวหำแป๊ดแป๊ดเลยพ่อกระเสียว แม่ ไหนไปไหนกันหมดแล้วอ่ะไปทางไหนกัน
นู่นแล้ว กูไปอยากไปเถอะ ใช่ไหม เข้าไป
กระโดดนี่ลงมาจากกลางไหมนี่
ถ้าฝนตกกูจะตายเหรอ
พี่คนยื่นยื่นไปตรงข้างล่างเหวหน่อย
ข้างล่างเหวเลยเหรอ <laughs> นี่ดู
แม่
นายแบบกันหน่อยครับ
ไม่เราครูบอกเงิน พาครูบอกเงินจริง
เสียวแป๊ด
เนี่ยเราคนที่ไม่เอาตามบ้านบ้านเลยในเหยียบเลยจะแตกบ้ามเลย
ไปไหนอ่ะ ขวา ทีหลังไหม
เราจะเดินกันต่อไปใช่ไหม
ครับเรื่อยๆพี่
ไประยะทางในการเดินทาง
ต่อไปไปผาชูธงครับ
ครับ
มันเราจะล้มก็เพราะไอ้กังฟูนี่แหละ